เขาเดินอยู่ เดินเลย เดินมาเลย เดินแล้ว เอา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 ถอยหลังทำไมล่ะลูก เอาโห
มา
ปกรณ์เหม็นทำไงเหม็นน่ะเหม็นยังไงเหม็นน่ะ
เหม็นให้ยายดูดิเหม็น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 ก่อน
เหม็นเหรอเนี่ยเหม็นแค่นี้เหรอ
เหม็นเยอะๆเอาจีไปลูกอมสายไฟเดี๋ยวเคยตัว
เหม็นเหม็นมันเหม็นมากเลย มันเหม็นมากเลย
เหม็นก่อนมาก่อนเหม็นเหม็น เหม็นดิ
เอา เหม็นเหม็น เหม็นเหม็นมากเลย อ้าวยืนโชว์เธอเนี่ย โดน